เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ทำเอาแฟนๆ ในโลกโซเชียลตะลึงไปตามๆกัน เมื่อสาวแอน อรดี นุ่งชุดนักศึกษาร่วมทำกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยดังย่านลาดพร้าว ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
จริง ๆ แอบเรียนมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วแล้วใช่ก็คือแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสแบบ จะได้มาชี้แจงบอกนะว่าเรียนอยู่แต่จริงๆซุ่มเรียนจริงๆค่ะ แอบเรียนอยู่เหมือนกัน แล้วแล้วพอดีวันนั้นน่ะพอดีเข้าไปพบอาจารย์ แล้วก็เข้าไปคุยเรื่องงาน แล้วก็รวมไปถึงได้มีโอกาสเข้าไปพบปะกับน้องๆนิสิตปีหนึ่งของคณะด้วย
น้องๆก็คือแบบฮือฮามากแอน อรดีเป็น
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ก็เซอร์ไพรส์พร้อมกันทุกคนใช่
ตอนรับน้องใหม่
เพราะว่าทุกคนเอ้าไปเรียนตอนไหนคือจริงๆอ่ะหนูหนูเรียนมาตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้ว
อ่านหนังสือสอบ
คุณสามีว่ายังไงบ้างคะกับการไปเห็นนักศึกษาภรรยาอยู่ในคราบนักศึกษา
ก็อยากจะถามเขาว่ามีค่าเทอมหรือยัง
โอ้ อ๋อค่าเทอมสำหรับหนูคือเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ
ก็สวยน่ารักออร่าละอ่อนกระจายขนาดนี้ สามีอย่างหนุ่มบอยสิริชัย พร้อมเปย์ไม่อั้นแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย